จาก นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่จะเข้ามาดำเนินการเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่ หลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรเลือกนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคนใหม่ได้แล้วนายกนายกรัฐมนตรีรักษาการและคณะทั้งคณะจะสิ้นสภาพ แต่สถานการณ์ปัจจุบันไม่มีสภาเป็นหน้าที่ของกกตต้องร่วมกับ รักษาการนายกรัฐมนตรี เป็นหน้าที่ของกกต ต้องร่วมกับรักษาการนายกรัฐมนตรีจัดตั้งจัดการเลือกตั้งจากนั้นดำเนินการสรรหาประธานสภาผู้แทนราษฎรและนายกนายกรัฐมนตรีตามลำดับลำดับนี่หมายถึงว่านายกรัฐมนตรีเดิมที่ได้ ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็เมื่อยุบสภาตัวเองมารักษาการ แต่ ในนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเนี่ย ได้รับพระบรมมหาราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ แล้วได้ถวายสัตย์ปฏิญาณในฐานะเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า อ่า มันถึงได้เถื่อนไงลุงกำนันแกเลยเชื่อว่าน่าจะยึดอำนาจได้แล้วไง แต่การจัดเลือกตั้งกกตต้องเป็นผู้ร่วมมือจากนายกรัฐมนตรีกกตเท่านั้นทั้งนี้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง เนี่ย กกตต้องจัดเลือกตั้งไป ไปภายใต้การเจรจากับนายกรัฐมนตรี นายนิวัฒน์ธำรงไม่ใช่นายกรัฐมนตรีไม่มีอำนาจเจรจากับกกตที่สำคัญตำแหน่งเป็นแค่รองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทน นายกรัฐมนตรีไม่ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าให้เป็นนายกเขาให้แค่เป็นรองนายกถ้าจะรับพระมหากรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพระเจ้าอยู่หัวแต่งตั้งให้เป็นแค่รองนายกรัฐมนตรีเท่านั้นไม่ใช่มึงมาแต่งตั้งกันเอง ตามที่พระราชโองการแต่งตั้งเป็นแค่รองนายกไม่มีอำนาจเข้าไปคุยกับกกตตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยด้วยซ้ำไป ไม่มีอำนาจรับสนองพระบรมราชโองการในพระราชกฤษฎีกาจัดให้มีการเลือกตั้งที่กกตกำลังดำเนินการอยู่การที่กกตไปคุยกับนายนิวัฒน์ธำรงปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคุกมาแล้ว คุกเห็นเห็นแล้วเดี๋ยวถ้าใครไม่ฟ้องเวทีแจ้งวัฒนะจะรวบรวมหลักฐานแล้วฟ้องมันเอง เนี่ย ฟ้องทั้งกกตฟ้องทั้งนายนิวัฒน์ธำรงด้วยเพราะทำผิด รัฐธรรมนูญ ประเทศชาติไม่สามารถมีสภาผู้แทนราษฎรได้การเลือกตั้งไม่อาจเกิดขึ้นไม่มีสภาผู้แทนราษฎรตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ต้องมีมาตราเจ็ดในในเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใดให้วินิจฉัยกรณีนั้นเป็นไปตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยไม่เคยเกิดประเพณีแบบนี้มาก่อน ระบบการเมืองเคยแก้ปัญหานี้อย่างไรจึงเข้าประเด็นการตีความตามประเพณี นายสุเทพอ้างเรื่องยุบสภาอำนาจอธิปไตยย่อมกลับสู่ประชาชนคนไทยสุเทพคุณสุเทพจึงเป็นผู้นำมวลชนที่มีอำนาจอธิปไตยสถาปนารัฐธรรมนูญนายสุเทพอ้างตัวเป็นรัฐาธิปัตย์ยื่นเรื่องให้ในหลวงแต่งตั้ง เวลานี้ รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีรักษาการที่แต่งตั้งเองก็มีสถานะไม่ต่างอะไรกับคุณสุเทพที่ประกาศรัฐาธิปัตย์เสียเองโดยแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีกันเอง มันไม่ได้ต่างกันเลย นะ ฝ่ายตรงข้ามคัดค้านเพราะผู้รับสนองพระบรมราชโองการต้องเป็นนายกรัฐมนตรีหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานศาลฎีกาเท่านั้นแต่เวลานี้ฝ่ายตรงข้าม มันนิ่งเงียบเลย พาลิตก็สนับสนุน เป็ดเหลิมก็สนับสนุนรัฐบาล เถื่อนก็สนับสนุนเสื้อแดงก็สนับสนุนแล้วพวกสสฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่านี่คือทางออกของประเทศสรุปแล้วมันเอายังไงกันแน่ถึงเวลาเราทำมันบอกว่าผิดกฎหมายแต่ถึงเวลามันทำมันบอกว่าถูกกฎหมายแสดงว่ากฎหมายบ้านเมืองนี้มันเขียนเองมันคิดเองมันทำเองเข้าข้างตัวมันเองใช่ไม่ใช่เนี่ย จริงๆเขียนไว้เยอะ แต่หลวงปู่มองว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยและการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นการร่วมการปกครองระบอบมหากษัตริย์กับประชาชนตามหลักราชประชาสมาสัยตามที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยและพระมหากษัตริย์เป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตยประชาชนจึงสามารถเข้าไปพูดคุยกับผู้ใช้อำนาจอธิปไตย การถวายคืนพระราชอำนาจให้พระมหากษัตริย์จึงถือว่า ซึ่งเป็นผู้มีและผู้ใช้อำนาจในคนคนเดียว ด้วยเหตุผลแห่งแห่งหลักการนี้เนี่ย ลูกหลานทั้งหลายต้องเข้าใจรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีสองลักษณะ รัฐธรรมนูญที่เป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่เรียกว่าลายลักษณ์อักษร ก็มีอยู่ในหลักการรัฐธรรมนูญที่ทุกคนยอมรับได้แต่รัฐธรรมนูญที่เป็นไปตามจารีตประเพณี แล้วจารีตประเพณีที่เป็นรัฐธรรมนูญได้ก็คือจารีตประเพณีหรือกฎมนเทียนบาน ก็ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญเพราะถามว่าเพราะอะไรก็พระเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย ทรงดำรงตำแหน่งเป็นพระเจ้าแผ่นดิน หมายความว่าแผ่นดินนี้เป็นของพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ยุคสองร้อยกว่าปีให้หลังพระเจ้าแผ่นดินในราชวงศ์จักรีเป็นผู้พาไพร่พลออกไปรบพุ่งเพื่อกอบกู้แผ่นดินและรวบรวมแผ่นดินมา แล้วทุกราชการก็ทำการเยี่ยงนี้สืบสืบมาจนแม้ที่สุดในรัชกาลปัจจุบันก็ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติในคราวที่มีผปค หรือคอมมิวนิสต์มายึดครองและขยายอิทธิพลพระองค์ก็ออกไปตาม ตามแดน แดนสีชมพูแดนสีแดงหรือดินแดนที่มีภัยพิบัติไปนอนไปกินกับทหารเพื่อทำหน้าที่เป็นฝันกำลังใจให้ทหารทำหน้าที่เป็นจอมทัพไทยเพราะฉะนั้นจึงเป็นการควรและชอบแล้วที่พระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงตำแหน่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินหมายถึงแผ่นดินนี้เป็นของพระเจ้าอยู่หัว เมื่อแผ่นดินนี้เป็นของพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงอยู่ในสถานะพระเจ้าแผ่นดินคือเจ้าของแผ่นดิน มันผิดตรงไหนที่คนไทยอย่างพวกเราจะไปนำเอาอำนาจคือจะเอาอำนาจของเราไปถวายพระเจ้าแผ่นดินเพิ่มมากขึ้นเพราะทำไมถามว่าเมื่อพระเจ้าอยู่หัวเป็นเจ้าของแผ่นดินแล้วทำไมต้องเอาอำนาจไปถวายก็อำนาจในการปกครองกับอำนาจในการดำรงอยู่ พระเจ้าอยู่หัวมีอำนาจทรงมีอำนาจในการปกครองแต่พวกเรามีอำนาจในการดำรงอยู่เมื่อสองอำนาจมารวมกันจึงชอบต่อ ต่อรัฐธรรมนูญในการที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงและก็แก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้อันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติแม้แต่ในราชวงศ์อังกฤษเขาก็ใช้อำนาจนี้ อธิปไตยประชาธิปไตยที่อยู่ในการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขทุกประเทศก็ใช้ธรรมเนียมปฏิบัติเช่นนี้มาตลอด แม้ที่สุดในแผ่นดินไทยก็ใช้ธรรมเนียมปฏิบัติอย่างนี้มานี่ก็ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญการปกครองที่ไม่มีตัวบทอักษรแต่เป็นจารีตเป็นประเพณี รวมทั้งเป็น กฎมนเทียนบาน รัฐธรรมนูญรองรับกฎมนเทียนบาน เพราะงั้นหลายคนที่มาเถียงมามาโวยวายบอกว่าไม่ถูกต้องผิดหลักรัฐธรรมนูญรวมทั้งพวก พวกกระหายอำนาจที่อยากเลือกตั้งพยายามจะมาขัดขวางมาคัดค้านมาบอกว่าจะไประคายเคืองเบื้องยุคลบาท ทำให้พระองค์ต้องลงมาอยู่ใน ในความขัดแย้ง ที่จริงอะบ้านเมืองมันขัดแย้งแล้ว เราไปขอร้องให้พระองค์ช่วยระงับความขัดแย้งมันเสียหายตรงไหน หรือไม่อยากเสียอำนาจไป หรือรู้ว่าเมื่อพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งไอ้ความหิวกระหายในอำนาจของฝ่ายแต่ละฝ่ายมันจะโดนกลืนหายไป มันจะกลายเป็นว่าเสียเวลา หรือจะกลายเป็นว่าตัวเองจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะครองอำนาจนั้นอยู่ได้เลยหาวิธีขัดขวางทุกกระบวนการ ยอมไหม อย่าไปเชื่อมันใครพูดอะไรให้ฟังก็อย่าเชื่อ เพราะชีวิตหลวงปู่ไม่เคยทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรแล้วไม่ได้วิเคราะห์ ไม่ได้ไข้ครวญไม่ได้คำนวณไม่ได้พิจารณาจะไม่ทำ ดังนั้นถ้าเห็นพิสูจน์ได้จากผลงานสามเดือนที่ผ่านมาวันที่สิบสามนี่จะเข้าสี่เดือนแล้วหลง วันที่สิบสามนี่จะครบสี่เดือนแล้วหลวงปู่ไม่เคยทำอะไรที่ไม่มีกฎหมายรองรับและไม่เคยทำอะไรที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเพราะบอกอยู่เมื่อครู่นี้หยกหยกว่า ชนะต้องไม่เป็นโจรชนะแล้วต้องเป็นพระเอกจึงจะยอมชนะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรอกนะ การปฏิบัติหน้าที่หลวงปู่จึงพูดถึงการยกเลิกการใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราและสถาปนาฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติขึ้นใหม่ซึ่งอันนี้ไม่ใช่อำนาจของเราสถาปนา แต่พระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีสถานะเป็นเจ้าของแผ่นดินเป็นจอมทัพไทยคือพระเจ้าแผ่นดินมีอำนาจในการสถาปนา เราจะเห็นว่าคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะใช้อำนาจตัวเองสถาปนา คนอีกกลุ่มหนึ่งพยายามจะไปอิงอาศัยอำนาจประชาธิปไตยสถาปนา คนกลุ่มหนึ่งคือคนกลุ่มนั้นก็คือคนกลุ่มของเวทีแจ้งวัฒนะจะไปอิงอาศัยเจ้าของอำนาจ เจ้าของแผ่นดินคือพระเจ้าอยู่หัวสถาปนา แล้วคิดว่าสามกลุ่มนี้ ใครสมควรกว่า ถ้าเราจะสถาปนาอำนาจ คนที่เป็นเจ้าของอำนาจควรจะมีสิทธิสถาปนาหรือคนที่อาศัยอำนาจเป็นผู้สถาปนา เอาเป็นว่าเราเป็นสมมติว่าเราเป็นเจ้าของบ้าน คนมาอาศัยบ้านเราอยู่บอกว่าห้องนี้ฉันอยู่นะแกออกไปฉันจะอยู่ห้องนี้ถูกหรือผิด ห้องนี้แกไม่ควรเข้ามานะเพราะฉันอยู่มาและฉันจะอยู่ต่อไป แกเป็นเจ้าของบ้านแต่แกไม่ใช่เจ้าของห้องอย่างนี้ถูกหรือผิด เจ้าของบ้านแล้วไม่ใช่เจ้าของห้องแล้วไอ้ห้องนั้นมันอยู่ในบ้านนี้หรือเปล่า อยู่ใช่ไหมแล้วทำไมท่านถึงไม่มีอำนาจในการที่จะเป็นเจ้าของห้อง เพราะฉะนั้นคิดอย่างไงอย่างไงพระเจ้าแผ่นดินก็ยังเป็นเจ้าของแผ่นดินอยู่ดีแล้วทรงตำแหน่งดำรงตำแหน่งเป็นจอมทัพไทยด้วยทำไมจะไม่มีอำนาจในการจะสถาปนา หลวงปู่คิดไม่ผิดหรอก คิดทั้งจารีตคิดทั้งประเพณีคิดทั้งกฎมนเทียนบานแล้วก็คิดทั้งข้อกฎหมายตามหลักรัฐธรรมนูญ คิดมาก มากเท่ามากคิดมาตั้งแต่เริ่มร่างสร้างเวทีแจ้งวัฒนะวันแรกก็คิดถ้าไม่กล้าคิดก็คงไม่ชวนเราตั้งแต่ครั้งแรกๆว่าให้ไปร่วมกันถวายคืนอำนาจต่อพระเจ้าอยู่หัวใช่ไม่ใช่ เออเพราะฉะนั้นคิดมายาวไกลคิดมานานแล้วอีกวันที่สิบสามนี่ก็จะครบสี่เดือนแล้วที่คิดมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง เชื่อไอ้เรืองเถอะเดี๋ยวรุ่งเรืองเองไม่ใช่รุ่งลิ่ง ถึงเวลาลุงกำนันจะปิดเกมปิดได้เรายินดีอนุโมทนาและเราจะเดินไปสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์ไปจะถวายล้นเกล้าทั้งสองแต่ถ้าแกปิดไม่ได้ก็ถือโอกาสใช้ของแถมเพราะหลวงปู่ชอบแถมไปไหนแล้วชอบเก็บของแถมไปด้วยเราก็จะแถมทั้งเจริญพระพุทธมนต์ด้วยทั้งถวายฎีกาด้วยทั้งถวายพระราชอำนาจด้วยในฎีกามีข้อความอะไรก็คือข้อความสามสภาของแถม ถวายอำนาจก็เป็นของแถมหรือของหลักก็ได้รวมทั้งเจริญพระพุทธมนต์ด้วย เพราะฉะนั้นไปครั้งนี้ แต่เราต้องช่วยลุงกำนันให้แกเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปก่อน นะช่วยลุงกำนันแกไปให้แกสมอยากไปก่อน พอแกหมดอยากแล้วเลิกอยากแล้วทีนี้เราก็จะทำหน้าที่ของเราแต่ว่าหน้าที่ของเราเวลานี้ต้องรักษาสถานภาพเอาไว้ เราต้องไม่เป็นโจร ถ้าโจร จะไปถวายอำนาจ ก็กลายเป็นอำนาจโจรอย่างนั้นพ่อเราจะต้องเศร้าหมอง เราจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นต้องรักษาสถานภาพ ความเป็นพระเอกเอาไว้หัวใจสีขาว บริสุทธิ์ผุดผ่องเอาไว้ลูก อันนี้คือสิ่งที่คิด ไม่งั้นเราจะไม่สง่างามในการจะเดินเอาอำนาจโจรไปถวายเอาที่ไหนมาสง่างาม ทุกคนต้อง งดงาม งามในสายตาของชาวโลกว่าเวทีแจ้งวัฒนะมีหัวใจสีขาวอุดมการณ์สีขาวความคิดเพื่อจะถวายอำนาจนักรัฐบาลคิดเพื่อจะยึดอำนาจ เพื่อจะทวงหาอำนาจแต่พวกเราคิดเพื่อจะถวายอำนาจอย่างนี้มันก็คนละเรื่องกันแล้วอย่างกับฟ้ากับเหวเพราะฉะนั้นเราอยู่บนฟ้ามองเห็นไกลไอ้คนลงเหวน่ะมองไม่ไกลมันอยู่ใกล้ๆและสุดท้ายก็ตายก้นเหว ไม่ต้องห่วงลูก วันนี้ เดี๋ยว จะมีคนถามปัญหาไหมซาร่าไปไหนซาร่าไปประชุมกลับไหมยัง วันนี้จะมีสอดีตสสสส อยู่ใกล้ๆวัดหลวงปู่เขาเป็นลูกศิษย์ลูก เขาจะขึ้นมาระบายอะไรให้เราฟัง หลังจากที่ ลุงกำนันแกคุยแล้ว เนี่ยหลังจากลุงกำนันตอนนี้ลุงกำนันขึ้นหรือยัง ยังใช่ไหม เดี๋ยวก็ให้ถามปัญหาสักห้าข้อแล้วหลวงปู่จะลงไปประชุมพวกแกนนำต่างๆเพื่อจะขับเคลื่อนวางแผน วิธีการขับเคลื่อนวันพรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งเราพร้อมออกเดินทางพร้อมไหม เก้าโมงครึ่งนะจ๊ะ รถสิบห้าคันพอไหม หา รถสิบห้าคันไม่พอยี่สิบคันพอไหม น่าจะยี่สิบนะลูกถ้าไปหมดเนี่ย พรุ่งนี้มาไหมเนี่ยถามจริงอะ อ้าวงั้นพรุ่งนี้รถยี่สิบคัน เดี๋ยวเตรียมเอาไว้ รถยี่สิบคัน ไปกันให้สนุกสนานร้องรำทำเพลงไปเลยสุขกันเถอะเราอะไรเนี่ย เออ อ้าว ใครอยากถามปัญหาพิธีกรไปไหนล่ะโอ้โห กล้องพร้อมไฟพร้อม คนยังไม่พร้อม
พร้อมแล้วครับหลวงปู่
อ้าว พร้อมเริ่ม
กราบนมัสการหลวงปู่พุทธอิสระ ที่เคารพยิ่ง สวัสดีแกนนำกปสภาคเจ็ดบวกสองและพี่น้องที่ร่วมชุมนุมณเวทีแจ้งวัฒนะ และพี่น้องที่กำลังชมผ่านสถานีอิสระธรรมช่อง พี เอส ไอ หนึ่งแปดสาม จี เอ็ม เอ็ม สองสี่หนึ่ง คิว แซด สองเก้าเจ็ด ซันบอก หนึ่งห้าเจ็ด ไอ พี เอ็ม สามห้าสี่ ไอ เดีย แซด หนึ่งห้าห้า Big โฟร์ หนึ่งห้าห้า และก็ไทยแซดเก้าหกวันนี้ผมหยกมหัศจักรทำหน้าที่เป็นพิธีกรสวัสดีครับ ครับขณะนี้ท่านกำลังชมรายการปุจฉาวิสัชนาหากท่านมีคำถามหรือความคิดเห็นสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส โดยการพิมพ์ บี บี เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่เบอร์ สี่หกสี่สองสองสามสาม ข้อความละสามบาทครับ ท่านสามารถชมรายการผ่าน Facebook สถานีอิสระธรรมหรือสอบถามข้อมูลต่างๆได้ที่ call center ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หก สอง ศูนย์ แปด ครับสำหรับข้อความ เอส เอ็ม เอส วันนี้นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับว่า ท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่เราจะถวายคืนพระราชอำนาจแก่พ่อหลวงของเรานะครับอยากให้พี่น้องทางบ้านส่งกันมาเยอะๆนะครับ
เขาเปลี่ยนแล้ว
ส่งแล้วเหรอครับหลวงปู่
เขาเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนข้อความแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอครับหลวงปู่เขาเปลี่ยนว่ายังไงครับ
เขาเปลี่ยนว่าให้ออกมาร่วมกับลุงกำนัน ช่วยกันปิดเกมให้เวียงวัน เขาเปลี่ยนแล้ว แล้วก็เมื่อครู่นี้ตกไปหน่อย ปุจฉาวิสัชนาจากเวทีแจ้งวัฒนะไม่มีหายไปหน่อย เพราะว่า
ครับ
ใครทำอะไรทำที่ไหนหายไปทำอย่างไร ทำทำไม มันมีหลักของมันอยู่ ใครทำอะไรทำที่ไหนเมื่อกี้ไม่มีที่ไหน
ใช่ครับหลวงปู่
เอาเอาใหม่เอาใหม่คัด
ครับขณะนี้ท่านกำลังชมรายการปุจฉาวิสัชนา จากเวทีแจ้งวัฒนะ ครับหากท่านมีคำถามหรือความคิดเห็นสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส โดยการพิมพ์ บี บี เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่หกสี่สองสามสาม ข้อความละสามบาทครับ
อ้าว
พอได้นะครับหลวงปู่
พอได้พอได้
ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์หอมจังครับหอมจังตังเหลือเยอะอยู่ครับวันนี้ซาร่านะครับเป็นพรีเซนเตอร์ของเรา หายไปครับหลวงปู่
ซาร่าไปประชุม
ซาร่าไปประชุมครับมีแต่มิสเตอร์จอห์นสันจอห์นสันวันนี้เสร็จหรือยังครับจอห์นสัน Hello จอห์นสัน how are you
ควายแท้ง
เป็นไรควายทำไมแท้ง
ควายออกลูกแล้วตาย
อ๋อเขาเรียกควายแท้ง จอห์นสันวันนี้มีจะแนะนำสินค้าอะไรครับจอห์นสัน เอ่อไม่มาแล้วจอห์นสัน
Thank you.
อ๋อจอห์นสันนี่ไม่พร้อมทำมาหากินเลย ต้องส่งไมค์ตอนตามหลัง
อันนี้ผมได้ใช้ ยาสีฟันหอมจัง
ครับจอห์นสัน
มันใช้แล้วมันมีความรู้สึกโล่งปากดี
แล้วจอห์นสันมันเป็นยังไงโลกไงจอห์นสัน
มันหอมพูดอะไร
ไม่ใช่ ไอ้ที่โล่งปากหมายถึงฟันมันหลุดหมดนะ
เหงือก
อันนี้ใช้แล้วพูดกับเมียพูดอะไรเมียก็เชื่อ
แล้วขนาดนั้นแล้วจอห์นสัน
เยี่ยมมาก
เมียเชื่อเพราะเมียหูตึงไงฟังไม่รู้เรื่องจริงแต่ไม่มีมุกเลยนี่เล่นมุกกันยังไงเนี่ย
เพิ่งเตรียมเมื่อกี้กับหลวงปู่
เอาเลย
ครับผม
อันนี้เกี่ยวกับเหงือกดีมาก
โอ้เหงือก ดียังไงครับจอห์นสัน
มันทำให้เหงือกแน่นกระชับ เมียตบก็ยังไม่ยุ่ย
เหงือกกระชับเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กับเหงือกหรอกนะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า พูดอะไรให้มันรู้ความหมายบ้างถ้อยคำนี้เขาใช้กับอะไรกับอะไร
มันทำให้เหงือก แข็งแรงขึ้นครับ
กระชับเนี่ยเขาใส่เขาใช้กับเสื้อผ้าเขาใส่กับถุงเท้ารองเท้า ถุงมืออย่างเงี้ยกระชับ
จอห์นสันอาจจะพูด
ผ้าอนามัยอย่างเงี้ย โอ้โหเวรกรรมกู
จอห์นสันอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดครับปู่เลยไม่ค่อยเข้าใจ
อันนี้แต่เวลาฟังหลวงปู่แล้วชัดเจนมาก
เข้าใจ
อันนี้ใช้ดีจริงๆนะฮะ
ครับ
แล้วคุณชื่ออะไรคุณหยก
ครับ
ซื้อหรือซื้อหรือซื้อหรือฟรีอ่ะที่บอกใช้ดีนะ
อันนี้เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วครับหลวงปู่ครับ
อ้าว
รสชาติดี
ยาสีฟันนี่เขาใช้กินกันเหรอ
ใช้นิ้วจิ้มหน่อยนะหลวงปู่
โอ้ย
อันนี้สรรพคุณมีอะไรบ้างแก้ลำมะนา
ลำมนาด
ไม่ดี เดี๋ยวลำมะนา
ลำมนานะมัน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 ลำลำมนานะมันลำตัด ไอ้ไอทีตีโจ๊ะพรึมพรึมนั่นแหละเขาเรียกลำมนา
ไอ้นี่ก็พูดไทยไม่ค่อยชัดหลวงปู่เพิ่งมาจากอินเดีย
อันนี้ลำมนาด
เออ
ลำมนาดใช้ดีครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่า
เห็น
รู้ไหมว่าลำมนาดมันหมายถึงอะไร
คืออะไรครับหลวงปู่
น่ะแล้วถามทำไม แล้วคุยกันทำไมคุยแล้วไม่รู้ความหมาย
เอาเคยจำมาหลวงปู่ก็เลยจำไว้เนี่ย
เออลำมนาด
ลำมนาดคือ
คือเลือดออกตามไรฟันใช่ไหมครับ
เหงือกเหงือกบวมใช่ไหมฮะ
อ้าวลงไปนู่นเลยเลือดออกตามไรฟันเลย
เหงือกบวมใช่ไหมฮะหลวงปู่
ลำมนาดมันหมายถึงเหงือกติดเชื้อ
อ๋อ
ใช่
เหงือกติดเชื้อเหงือกเป็นหนอง
ครับ
รากฟันเป็นหนองอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหงือกเป็นลำมนาด
อ๋อขอบคุณครับหลวงปู่
เดี๋ยวอ๋อยาวนะสิส่วนไอ้เลือดออกตามไรฟันเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับลำมนาด มันเกี่ยวกับคนที่บางคนที่เป็นโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดหรือว่าโรคขาดวิตามิน
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดการเลือดออกตามไรฟัน
แต่แต่แต่ว่า
แต่ว่าบางทีพูดมากไปก็เลือดออกกบปากเหมือนกัน
ไปไปต่อยตัวใครตัวมันละ เห็นบอกว่าคุณแม่ของหลวงปู่ก็ใช้ยาสีฟันตัวนี้นะครับหลวงปู่
อ้าว ลูกทำแม่ไม่ใช้แล้วจะไปขายใครล่ะ ลูกทำก็ขายแม่ก่อนที่แม่ใช้แล้ว
พี่ไม่น่าโยนคำถามนี้ผมถามหลวงปู่เลยพี่
แต่อันนี้บอกตรงๆเลยเราเราไม่ต้องใช้เยอะฮะ
ครับ
คุณหยก
มันมีสองอันนั้นมันสูตรอะไรอ่ะสูตร
ใช้
สูตรดั้งเดิมครับหลวงปู่
เก่า สูตรดั้งเดิม
ครับ
สูตรสีสมุนไพร
ครับ
ครับผม
สูตรสีขาวสมัยใหม่
ครับ อันนี้รสชาติก็ดีด้วยแล้วก็หอมด้วยนะฮะน่าใช้ครับ
อืม
น่าใช้มาก
เออแล้วนอกจากยาสีฟันมีอะไรบ้างจอห์นสัน
โอ้ก็มีไอ้ที่แก้ปวดเนี่ยฮะลูกกิ้งเนี่ยใช้ดีมากเลยคุณหยกฮะ
เหรอครับ
ปวดตรงไหนคุณก็กิ้งไปตรงนั้นเลย
อ๋อตัวที่หลวงปู่พูดถึงปวดตามข้อแล้วไปกิ้งใช่ไหมครับ
ใช่
จะขายของก็ยังไม่รู้เลยว่ากิ้งแล้วมันมีประโยชน์อะไรเวรกรรมกูไอ้ลูกกิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เอาไอ้ที่กิ้งกิ้งมานี่ก็แก้ปวดได้น้ำยา
น้ำยาปลาไหล
น้ำยาแก้ปวดหรือน้ำมันกะน้ำมันแก้ปวดน้ำมันสมุนไพรแก้ปวดไม่ใช่ที่แก้ปวดลูกกิ้ง
ใช่ ครับ
จอห์นสัน
มันคนละความหมายเลยเนี่ย
ไม่ได้อ่านมาเลยเลยจอห์นสัน
เอออันนี้ใช้แต่โรลลิ่งสโตนใช้ทารักแร้
ไอ้น้ำมัน แก้เต่า
ใช่ แต่ดีครับอันนี้ดีเพราะว่า
สำหรับ
ใช้เวลาปวดเมื่อยเนี่ยดีมาก
ครับ
แล้วน้ำมันมนต์ก็เหมือนกันใช่ไหมคุณปู่เออหลวงปู่ครับ
อ่า ก็ไม่เหมือนกันน้ำมันมนก็คนละอย่างกับอันนี้ น้ำมันมนก็มันจะกินก็ได้ทาก็ได้อันนี้กินไม่ได้กินแล้วตาย กินแล้วตาย ทาได้อย่างเดียว
รู้สึกตื่นเต้นเมื่อกี้จะเรียกหลวงปู่เป็นคุณปู่แล้ว
เออ
เออจอห์นสันไม่ค่อยแข็งแรงภาษาไทยครับ
เออ
หลังจากตัวนี้มีอะไรบ้างจอห์นสัน
ก็ มีน้ำสบายนี่ดื่มแล้วสบายจริงๆครับ
ดื่มไม่ดื่มไม่สบายแต่ตอนจ่ายตังค์ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
โอ้โห ไม่แพงครับหลวงปู่ถือว่าราคานี้
ประโยชน์
ประโยชน์เยอะครับคุ้มค่าครับ
ประโยชน์เออ
และและอันนี้อะไรครับจอห์นสัน
อันนี้คือขี้ผึ้งฮะขี้ผึ้ง ขี้พุ่มพวงฮะขี้ผึ้ง ใช่ไหม
เรียกถ้าเสียเสียเสียของเลย เรียกถ้าขายไม่ออกเลยนี่จะมาขายของหรือว่าจะมาปาทิ้งเนี่ย
ขี้ผึ้งอันนี้ก็ดีฮะคุณหยกฮะ
มันดียังไงครับจอห์นสัน
ก็มันเวลาเป็นกากเกลื่อนเลื้อนกวางนี่ทาได้ชะงักมากเลยฮะ
อ่าโอ้
ครับผม
เวลาเป็นแผลเป็นแผลแผลสดแผลโดนมีดบาด
เป็นแผล อันนี้
แผลโดนเอ่อหนามเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ครับหลวงปู่สรรพคุณกับน้ำมันมนต์นี่แตกต่างกันเยอะไหมครับ
คนละอย่างขี้ผึ้งขี้ผึ้งนี่มันจะมันจะสามารถ เอ่อทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้แต่น้ำมันมนต์เนี่ยมันมันสามารถดื่มกินได้
ดื่มกินเอาไป
อันนี้อันนี้มันกินกินได้อยู่เหมือนกันแหละบางทีบางครั้งหลวงปู่ เอ่อปากเป็นแผลอย่างเงี้ยร้อนในปากเป็นแผลก็จะใช้สำลีทาขี้ผึ้งแล้วก็อมไว้ตรงเอายัดไว้ตรงแผลแล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่งก็หายอาการอักเสบ
ขี้ผึ้งดีนะหลวงปู่โอ้โหไม่ได้ธรรมดา
ใช่ใช่เหงือกบวมปากเป็นแผลหรือไม่ก็ระคายคอ
อืม
ก็เอากวาดคอได้
ไม่อันตรายนะฮะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้จากขี้ผึ้งบริสุทธิ์
โอ้แต่แต่ที่ผมใช้เนี่ยน้ำมันมนต์นี่เห็นผลเลยฮะหลวงปู่ครับ
ทำไม
คือผมผมจะเป็นแผลไอ้ตรงต้นคอเนี่ยนะครับข้างหลังเนี่ย
อืม
มันมันจะเป็นเหมือนเอ่อหมอเขาบอกมันเป็นสิวอะครับ
อืม
จริงๆผมคิดว่าเป็นฝีจริงๆหมอเขาเรียกว่าในศัพท์ทางแพทย์เนี่ยมันเป็นสิว ทีนี้ผมเกามันก็อักเสบพอทาตรงนี้ไปมันแห้งเลยครับหลวงปู่ครับแค่สองวันเอง
อืม อืม
มีความรู้สึกมันดีแล้วก็อีกตรงอันนึงเนี่ยมันร้อนมากมันก็จะเป็นผื่นใช่ไหมครับ พอทาไปวันนี้หายเลยครับหลวงปู่สองวันเองครับ
อืม
ซึ่งซึ่งผมกล้ายืนยันตรงนี้ว่าดีจริงๆครับน้ำมันมนต์
น้ำมันมนต์
แล้วทำไมมันหมดเร็วจังฮะหลวงปู่ครับ
ไม่โดน
มันทำยากนะลูกเพราะน้ำมันมนต์เนี่ยโบราณเดิมทีหลวงปู่จะต้องคนเองต้องหุงเอง
ทำยาก ครับ
แต่ว่าพอสอนพระเข้าไปเขาก็รู้จักวิธีทำแล้วเขาก็ทำ มันใช้สมุนไพรเยอะมาก สมุนไพรใช้ครั้งหนึ่งก็ ร่วมร่วมปักร่วมร่วมห้าร้อยโลอย่างนี้
ครับแล้ว
ใช้เยอะมาก
ที่ที่ว่าใช้หยอดตาแก้ต้อลมอะไรนี่ใช้ได้ไหมฮะหลวงปู่ครับ